โอ้โห ใช่จะงดงามกว่านี้เอาอีกสักเล่มดีไหมครับจะงามมากเลยเชียว อุ๊ยอิจฉาจังเลยของฝากเยอะแสดงว่านี่เป็นคนน่ารักมากเลยน้องๆเขารักทั้งข้างหน้าข้างหลังนี่ยกป้ายไฟกันระยิบระยับเลยนะครับ อ่าวันนี้มีรถตู้มานะครับ อนุญาตให้ปล่อยลมออกตอนขึ้นรถตู้ไหมครับ
บินกลับบินกลับ
เอาทั้งเล่มเลยน้องเอมครับหนึ่งเล่มครับอยากให้เอมกอดครับหนึ่งเล่มครับ หนึ่งเล่มครับหนึ่งเล่ม อ่ะช่วยถือของไว้ก่อนไหมครับกลัวว่าจะกอดไม่ถนัดหรือว่ากอดทั้งของเลยเอากอดเลยครับกอด กอดซ้ายแล้วกอดขวาด้วยดีไหมไอ้ยะ
แบ็คฮักไปอีก
นาทีทองครับช่วงต่อไปนี้ถ้าซื้อยกเล่มไม่ใช่กอดอย่างเดียวเราจะให้หอมด้วยได้ไหม ได้เปล่าได้เปล่า ต้องขออนุญาตขออนุญาตแฟนคลับน้องน้องไบร์ทครับได้ไหมครับ รอเลยใช่ไหมครับ เอาเอาอย่างนี้กอดกอดยังไงกอดกอดแล้วเอาหัวชนกันหน่อยนึงเออ อุ้ยท่าทางจะไม่ยอมนะ ห้าใบครับมีใคร
เขาผูกข้อมือไว้นี่
ไปแล้วเอาเอาเชือกผูกอยู่ครับ เป็ดยังอยู่นะครับเป็ดยังอยู่
ทำไมจะไปไปฟาดหน้าแฟนคลับอะ
อุ้ยตอนนี้บัตรของเราขายดีมากนะครับเหลืออยู่อีกกี่เล่มครับ น่าจะสองเล่มสุดท้ายในช่วงนี้ยังมีอยู่ไหมครับอูต้องรีบไปเบิกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบัตรของเราจะไม่พอขายนะครับ
ใครซื้อเนี่ย อะไรนะ เกลียด พูดออก
เออเหมือนทำท่าเหมือนชาวบ้านบางระจันจะไปออกรบยังไงก็ไม่รู้นะครับ เออขอโทษนะครับถ่ายแล้วก็ซื้อด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวตั๋วมันจะหมองไปนะครับคูปองมันจะหมองไปนะครับอ่า ครับอ้าวแจ้งข่าวมาครับห้านาทีสุดท้ายครับห้านาทีสุดท้ายเราก็เหลือประมาณสามเล่มสุดท้ายสามเล่มสุดท้าย อาจจะโผล่มาเป็นระยะ
ลบคลิปด้วยทำอะ ไม่ลบ เข้าใจไหม อะไรนะ
เยี่ยมมากเลยนะครับทำไมบ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับทำไมอบอุ่นจังเลยชื่อบ้านอะไรครับ บ้านอะไรครับ
บ้านบางแค
บ้าน เอ เอฟ หรือเปล่า ชื่อบ้านอะไรครับ เงียบกริบเลยอันนี้บ้าน เอ เอฟ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่บ้าน เอ เอฟ ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ เอ๊ะใครเป็นคนตอบ
หนูตอบ
โอ้โห
อะไรกันลูกโป่งเอออันนี้ลูกโป่งชื่อภาระนะคะ พลุงพลังเป็นเพื่อนน้องภาระ
ใบละยี่สิบจ้า ซื้อกันได้นะครับผมมาลุ้นกันฮะ
เอ่อ
รางวัลใหญ่ออกยังคะ
รางวัลใหญ่ยังครับ
ยังไม่ออก
รอผู้โชคดีครับจากแฟนคลับของน้องๆทั้งเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วซื้อไปแล้วอย่าลืมไปจับสลากข้างในด้วยนะคะ
อารับบัตรแล้วอย่าลืมนะครับไปล้วงไข่ไดโนเสาร์ นะครับ
ไดโนเสาร์ก็เป็นไข่เปล่าวะ
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้าย เรามาลุ้นกันครับเล่มสุดท้าย เล่มสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
เหลือสามสิบวินาทีสุดท้ายโอ้เศร้ามากเลยเศร้ามากเลยโอ้
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องไปแล้ว
อ้าวทางนี้หนึ่งเล่มครับทางขวามือหนึ่งเล่ม
เล่มสุดท้ายที่อยู่ในมือน้องค่ะ
เล่มสุดท้าย เล่มสุดท้ายที่อยู่ข้างบนสุดเขาเรียกเล่มสุดท้าย ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดเวลาแล้วของทั้งสามท่านนะครับจะขอให้ทั้งสามท่านครับล่ำลาแฟนคลับเอ๊ะเดี๋ยวจะตามกันไปใช่ไหมครับครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ้าวอยู่ในมือน้องไบรท์ครับชุดสุดท้ายห้าใบครับไม่ใช่ลอตเตอรี่นะครับห้าใบสุดท้ายครับ
ค่ะ
ห้าใบห้าใบ
อ้าวมาแล้ว เอาห้าชุดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาหมดแค่นี้เอาทอนสี่ร้อยครับ
อ่า ค่ะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆจากบ้าน เอ เอฟ ทั้งสามท่านนะคะที่มาให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ช่วยกันทำบุญในครั้งนี้นะคะ
ครับผมให้ล่ำลาแฟนๆสักนิดไหมครับหรือล่ำลาเรา
ค่ะ ยิ้มหวานๆก็พอค่ะ
<laughs> ครับ ขอยิ้มหวานๆให้กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอเสียงแฟนคลับกรี๊ดดังๆให้กับน้องทั้งสามท่านด้วยค่ะ
ครับผม ครับน่ารักมากเลยครับ
น่ารักมากค่ะ
ครับ เราสัญญาว่าเราจะจำทุกๆคนไว้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้อบอุ่นมากครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ครับ
อีกสักครั้งค่ะ ส่งน้องๆนะคะ ไปพักผ่อนแล้วก็ทำหน้าที่ด้านต่อไปนะคะ
มาลูสนาเป็นหลายเดียวกันหลาย